Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Uh. Way too risky, way too fly, too pimpsy. Wait, don't miss me. Wait, not high enough. Stay in your class. I came through buying up, left out bags. I ain't too fond of the fakes. Grass ain't got no snakes. Everything trim, I'm sliding on days. Everything him, I'm trying to be great, but I fall back quick, quick, quick. Ride.
เราไปกิจกรรม ปิดอ่าวบุกชิงตัวประกัน มันจะมีเงินรางวัลให้ สองล้านบาท หรืออาจจะมีเพิ่ม อันนี้ไม่แน่ไม่นอนนะ ก็คือมันจะมีการแข่งขันอยู่สี่รอบ รอบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละรอบเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลห้าแสนก็คือถ้าร่วมมือกันดี พากันชนะได้ทุกรอบเนี่ย ก็จะได้เงินรางวัลเยอะขึ้น แต่ถ้าว่าชนะรอบเดียวก็จะได้รอบเดียวเลย แบ่งกันไปก็อาจจะน้อยลง ถ้าหลายๆรอบหน่อย เปิดมาก็ที่เกมแรกครับ ต้องชิงตัวประกันให้ได้นะทีมจู่โจม อุ้ยหออลังการการงานสร้าง ทีมป้องกันก็คือใส่ชุด เอฟ บี ไอ กำลังป้องกันอย่างตั้งใจนะฮะ เอาละครับดูว่าจะมีการโจมตีกันอย่างโดดเดือดแล้วครับทีมจู่โจมบุกมาจากดาดฟ้า
แตกแล้วแตกแล้วเอาแล้วเอาแล้วบุกแล้ว
ทีมป้องกันก็ยิงสู้อย่างดุเดือดเลยฮะ โอ้โห จังหวะนี้ใครจะลมกันแน่ เจ้าหน้าที่แต่ละคนนี่ก็ถือว่ามีฝีมือกันทุกคนเลยนะครับ โอ้โห ทีมจู่โจมเหมือนจะไม่ไหวนะครับ
โอ้โห
โดนทีมป้องกันนี่
โดนบุกโดนบุก เอาแล้วเอาแล้ว
ลุมล้อมกันละนาว โอ้โห สุดจัดพลัดจะบอกให้
โอ้โห
เอาละครับ เหลือคนเดียวโดนลุมไปที่เรียบร้อย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัด
เริ่มต้นเกมที่สองครับผม เอาละครับ ทีมจู่โจมบุกมาแล้วครับผมเอาละเตรียมตัวนะครับทีมป้องกัน อยู่ที่ไหนเอ่ยเธอเอ๋ หาเจอไหมจ๊ะ แน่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  มาแล้วนะจ๊ะทีมจู่โจม ทีมป้องกันอยู่ไหนเอ่ย <laughs> อาจารย์เอ๋เจอกันหรือยัง เอาละครับ เริ่มมีการปะทะกันแล้ว ยังไงทีมจู่โจม ทีมป้องกัน โอ้โหดูเดือดมาก โอ้โหแตกไปหนึ่งครับผม ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งล่วงไปสองครับ เอาละฮะ ใครจะล่วงอีกไหม ทีมป้องกันนะครับโดนบุกครับผมจู่โจมมาแล้ว ยิงไปอีก ไม่โดนฮะ เอาแล้วเอาแล้วซิกแซกซิกแซกลบแตกไปอีกหนึ่งครับ โอ้ยรอบนี้ โอ้รอบนี้บอกเลยทีมจู่โจมบุกเดือดมากโอ้โหทีมป้องกันยังไงยังไงตัวประกันจะโดนชิงแล้วโอ้ยนิดเดียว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 เอาละเอาละเอาละ เอาละครับผมถูกชิงตัวไปแล้วครับตัวประกันถูกชิงตัวไปแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนชิงไปแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่า ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมโดนลักพาตัว ได้โปรดช่วยผมที เออ โอ้นะครับรอบนี้ในทีมจู่โจมบุกเดือดมากครับเด็ดขาดเหลือเกิน โอ้สุดยอดนะ เอาละจะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ถึงฝั่งฝันหรือเปล่า อึ๊บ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  เอาวางลงวางลงอ่ายังไงต้องวางลงนะถึงจะสำเร็จนะ เออโอเคจบเกมไปที่เรียบร้อย ทีมจู่โจมชนะครับรอบที่สอง เริ่มต้นเกมที่สามครับผมเริ่มเกมที่สามแล้วนะจ๊ะบุกมาได้เลยทีมจู่โจม ทีมป้องกันเตรียมตัวให้พร้อม เขาบุกมากันแล้วนะจ๊ะ เอาละครับ บุกมาทางไหนเอ่ย อาจจะสับสนวุ่นวายงงงนะฮะ เอาละครับทีมจู่โจมเริ่มบุกแล้วครับ ทีมป้องกันเตรียมตัว ชึบ โอ้โหไม่โดดโอ้โหคนละเม็ดคนละเม็ดแลกกันไป ยังไงยังไงโอ้โหมาช่วยมาช่วยเพื่อนมาช่วย เอาละทีมป้องกันโดนครับสองหนึ่งแตกไปที่เรียบร้อย เรียบร้อยโดนลุมโทม ทีมป้องกันแตกไปหนึ่งครับ ทีมจู่โจมเขาบุกเข้ามาแล้วนะป้องกันให้ดีๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโจะจะโจะจะ ดูเหมือนว่าทีมจู่โจมจะเห็นตัวประกันแล้วครับ กำลังยิงเข้าไปครับกำลังบุกโอ้โหแตกไปหนึ่งครับ แตกไปหนึ่งครับป้องกัน แตกไปหนึ่งครับ ตอนนี้ป้องกันเดือดป้องกันเดือดมากอุ้ยอุอะนะฮะตอนนี้ ทีมจู่โจมกำลังลั่นครับกำลังลั่นเข้ามาครับโอ้โหเฉียวนิดนึง ไม่โดนครับ สองหนึ่งสองสามสองสี่ยังไงสองสี่เป็นหกสองห้าเป็นแปด ทีมป้องกันมาช่วยอีกหนึ่งคนแล้วโอ้โหแตกไปหนึ่งครับทีมป้องกัน จุกเลยก็ว่าได้ โอ้มีชั้นเชิญนะครับเจ้าหน้าที่เปรฟรี ยิงหลบยิงหลบโอ้โห แตกไปหนึ่งครับทีมจู่โจม โอ้โหเอาอีกแล้วครับทีมจู่โจมเหมือนจะตัดสินใจช้านะฮะ ไม่บุกนะครับโอ้โหโดนบุกเข้ามาแล้วครับทีมป้องกันปังโอ้โหแลกกันไปคนละเม็ด ยังไงยังไงป้องกันป้องกันเอาไงเอาหน่อย เอ้ยเอาว่าสูสีสูสีเอ้ยแลกกันไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยเจิบเจิบ เอ๊บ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  โดนไม่โดนโดนไม่โดน โอ้ยชุบกันแล้วครับตอนนี้ทีมจู่โจมชุบกันหนึ่งคนนะครับ โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วป้องกันเริ่มเสียเปรียบเอาละเอาละเขามีพวกเพิ่มนะ เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าจู่โจมเวลาจะหมดแล้ว ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีห้าสิบวินะครับ เหลืออีกไม่กี่นาทีเองจะทำได้หรือเปล่าสี่สิบเอ็ดวิ สี่สิบสามวิแล้วจะหมดเวลาแล้วครับทีมจู่โจม ตัวประกันยังไม่ได้ออกไปไหนเลย ยิงกันอยู่ตรงนี้แหละโอ้โห เอาอีกแล้ว แลกหมัดกันไป ไม่โดนไม่โดน ลิกล็อกลิกล็อกลิกล็อกยังไงอะยังไงอะยังไงเออเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง โอ้เดือดมากเดือดมากตอนนี้ห้องประตูป้องกันนะครับ ฝ่ายป้องกันโอ้โห เกมจบแล้วครับหยุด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 การแข่งขันจบแล้วครับ
ชนะเว้ยชนะ
ทีมป้องกันเป็นฝ่ายชนะเออเนื่องจากเวลาหมดก่อนนะครับแต่ว่าตัวประกันยังไม่ไปไหนเลย
โอ้มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว
เกมที่สี่ครับผมเกมสุดท้าย กำลังหาทางลงนะครับขับเฮลิคอปเตอร์มา สองลำ ลงมาแล้วครับสำหรับทีมจู่โจม ตั้งรับให้ดีครับทีมป้องกัน ยิงกันแล้วจังหวะนี้ เอ้ย เอาแล้วครับทีมจู่โจมลงมาเพิ่ม ยังไงยังไง จะไหวกันหรือเปล่าทีมป้องกัน มันลับและซ่อนเงื่อนมากๆระวังหัวโอ้โหมีคนโดนยิงหัวนะฮะโอ้โห
เอาละเอาละโดนยิงฟรีครับจังหวะนี้ทีมป้องกันโดนยิงฟรีครับมีคนรู้เหลี่ยมนะฮะมีคนรู้เหลี่ยม จู่โจมมาแล้วอย่างนี้วิ่งใส่วิ่งใส่แล้ววิ่งใส่แล้ว ยิงแล้วยิงแล้วพัง จังหวะนี้ทีมจู่โจมเริ่มมีการบุกเข้ามานะครับเรื่อยๆเลย ทีมตั้งรับกำลังตั้งรับอย่างเมามัน จู่โจมนี่วางแผนมาดีมากนะครับตอนนี้ หัวกระจัดกระจายกันไปถือว่าดีพอสมควรเลยโดนแล้วจู่โจมโดนแล้วหนึ่ง แต่ยังไม่เสียชีวิต มีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ เอาแล้วปะทะกันเรียบร้อยโดนหนึ่งนัด
เฮ้ยชุดเปลี่ยนอ่ะ
ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับทีมป้องกันเอายังไงดี โดนบุกมาใต้ท้องเรือแล้วจังหวะนี้ โอ้โห จะไหวหรือไม่ ท้องเรือมาแล้วนะจ๊ะ บุกมาแล้วปังปังโอ้โหโดนหนึ่งเม็ด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แลกกันไป มาดูด้านบนกันด้างครับโอ้โห แตกไปหนึ่งแตกไปสองครับ ทีมป้องกันแตกไปหนึ่งครับ จู่โจมก็เหมือนจะแตกไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหข้างบนยิงกันเดือดมาก โอ้ล่อแร่ล่อแร่รับรับล่อล่อโอ้สับลูกซองครับ ยังกับพีบีครับผม เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อตัวประกันอยู่ไหนน่าจะรู้กันนะครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยตัวประกันด้วย ช่วยตัวประกันด้วย <laughs> โอ้โห ดูเดือดมากนะเกมนี้ โอ้โหเอายังไงยังไงยังไงครับ ยังไงครับผม ตีป้องกัน จู่โจมมาได้หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วลูกจ๋าลูกเทวดาของแม่ ตอนนี้จู่โจมเนี่ยอยู่ข้างล่างสองคนนะครับ จะไหวกันหรือเปล่าข้างบนเนี่ยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จู่โจมบุกมาแล้วจู่โจมบุกมาแล้วเอาป้องกันป้องกันทำยังไงดีป้องกันทำยังไงดี โดนบุกแล้วโยนยิงช่ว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 งล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงสลับแลกกันไป โอ้โหนัวมากลงมาแล้วชาร์จแล้วหนึ่งครับ โอ้โหเหมือนจะแตกนะฮะ โอ้โห ยังเหลือหนึ่งคนนะ เอายังไง จู่โจมจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยจู่โจมคนเดียวเนี่ย เอาหมดแล้วโอ้โห หมดแล้วครับจบเกมครับผม จบจบจบอันนี้ทีมป้องกันชนะอีกแล้ว